ทุกคนตอนนี้เรามาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยออกประตูหนึ่งแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเดินตามกันมาเรื่อยๆนะฮะก็จะใช้ ระยะเวลาสักครู่หนึ่งประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับหลังจากที่เราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะผ่านกระทรวงกลาโหมผ่านมาทาง ด้านหน้าจะเป็นเสาหลักเมืองนะครับ คนเขาก็มารถไฟฟ้ากันแล้วเขาก็เดินยาวๆมาเก้าร้อยเมตร ก็จะมาถึงเนี่ยด้านหน้าคือสนามหลวงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้ากัน <laughs> กระทรวงกลาโหมนะครับนี่สีเหลือง เดี๋ยวเดินไปเลยยาวๆเลย แล้วคือเหมือนแบบมีเม็ดฝนหรือเปล่าเนี่ยฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ นี่ เดินยาวๆไป อันนี้คือ เสาหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้า พอมีรถสองแถวบริการจากรถไฟฟ้าสนามชัยด้วยนะ ช่วงเย็นนะครับ แต่ว่าคนเยอะ ก็เดินมาเรื่อยๆก็ถึงเหมือนกัน <laughs> นี่เลย ไป เดินไปเลยนะครับนี่เขามาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นนะครับสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน เนี่ยครั้งที่แล้วคือครั้งที่แล้วเรามาจะมาฝั่งโน้น เดินท่าเตียนแล้วก็เดินวนๆเล่นๆมาตอนบ่ายนะครับแล้วก็เดินมาแต่ว่าวันนี้คือเรามาตอนเย็น แล้วก็เลยมาทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับให้ดูด้านหลังคือด้านหลังอะเดินมานิดเดียวนะครับไม่ได้ไกลมากประมาณเก้าร้อยเมตรก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรอะแต่ว่าคนเดินเยอะนะฮะ พอเดินมาปุ๊บก็จะผ่านเนี่ย ผ่านสวนผ่านกลาโหมผ่าน ศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็เดินตรงไปอีกนิดนึงนะฮะ ด้านนี้มุมนี้จะเป็นแบบมุมที่ถ่ายรูปนะแต่ว่าต้องรอตอนค่ำๆนะแสงไฟสวยๆมาอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานก็มาวันที่สิบเอ็ดวันนี้วันที่สิบสองเราก็มานะฮะวันที่สิบสามอาจจะมา <laughs> มาทุกวันมาหาของกินมาหาข้าวกินแต่จริงๆแหละเราไปสีลมมาก่อนหน้านี้นะครับ คือไปสีลมไปเที่ยวสีลมมาก่อน เดินเล่นสีลมมาแล้วก็ นั่งรถไฟฟ้ายาวมาถึงที่สนามชัยแล้วก็เดินต่อนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูด้านนี้ นี่เป็นบรรยากาศนะก็คือที่นี่ ก็เข้าไปท่องเที่ยวเข้าไป ซื้อของกินนะครับที่นี่จะเป็นแบบว่างานใหญ่ ของกรุงเทพมหานครนะแล้วก็มีของกินเยอะนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นโซนตรงนี้เป็นโซน อี ดี เอ็ม นะครับแล้วก็มีโซนแบบเวทีกลาง อะไรต่างๆนานาเยอะแยะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่า ไป นี่ทุกคนถ้าสมมติว่าเรามาทางสนามชัยแล้วก็เดินออกประตูหนึ่งแล้วก็เดินลัดมาทางนี้นะครับจะมาเจออันนี้คือเวทีกลางนะครับเวทีใหญ่ก็จะมีการแสดงแบบเป็น นักร้องต่างๆมาแล้วก็มีการแสดงแบบค้นอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านนี้รู้สึกว่าจะมีวัฒนธรรมสี่ภาคอันนี้เป็นภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือแน่เลย นี่เพราะว่ามีปราสาทหินเดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้คือปราสาทหิน เดี๋ยวลองไปเดินดูก่อน อันนี้น่าจะเป็นทางด้านของภาคอีสานนะครับ อ่ะ ก็เดินดูกันทุกวันเลยทีเดียว <laughs> ก็มากันทุกวันไปเลยเออจะกังวลใจอะไรหุยนี่ไงมีเครื่องปั้นดินเผาด้วยทุกคน หุยนี่เมมว่า เป๊ะมาก หุยสวยอยู่นะ นี่ อ๋อนี่ตัวสามสิบตัวละสิบบาทหุยน่ารักน่ารัก เป็นสร้อยข้อมือมีสร้อยมี โอ้ตรงนั้นเขามีให้ปั้นด้วยทุกคน เขามีให้ปั้นด้วย ไปดูซิ อ๋อเขามีปั้นมือ อืม อ๋อนี่เป็นแบบว่าปั้นเสร็จสดๆใหม่ๆ แล้วนี่เป็นแบบให้ปั้น มีสอนปั้นด้วยนี่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เป็นแบบนี่ทำโมบาย ก็คือ เอาไหมพรมมาพัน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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะให้มันเป็นชิ้นอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า งานฝีมือ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เอาเดี๋ยวเราลองไปด้านนี้ไปดูด้านนี้ด้านนี้ โอ้โหคนเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาตัวนี้คือฉีดน้ำกันปัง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 แล้ว อ๋อ อันนี้คือเมื่อคืนเมื่อคืนมาตรงนี้ไฟสวยมากเลยนะ เนี่ยไฟแบบ แล้วคนเยอะมากเมื่อวานเนี่ยตรงเนี้ย นี่สวยมาก อ๋ออันนี้เป็นอีกเวทีเอ้า <laughs> มีเด็กน้องวิ่งว่าว อ่าก็วิ่งว่าวเออวิ่ง <laughs> ไป ดูด้านนี้ อ๋อ ด้านนี้จะเป็นทำว่าวนะครับทุกคนนี่ว่าวจุฬาอะไรเงี้ย อุ้ยด้านนู้นมี
และสร้างความทรงจำดีๆให้กันและกัน
อ๋อก็คือซื้อซื้อว่าวเนี่ยเขามีว่าวแบบหลากหลาย เอาไปวิ่งว่าวกันนะ เนี่ยมาซื้อว่าวแล้วก็ไปวิ่งว่าวกันทุกคน อันนี้ภาคอีสานเนี่ยเออ อันนี้แบบมีเพลงมีอะไรเงี้ยเนาะ อ๋อด้านนี้ทำพัด ทำพัดเองหรือว่ายังไงอะ ทำพัดทำพัดอ๋อ ถักพัดอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อนี่เขาสานพัดอยู่ด้านนี้นะฮะ อ๋อ อ๋อนี่เขามีพัดแบบมาเซ็นชื่อแล้วก็สามารถที่จะรับไปแล้วก็ตอกใส่ไม้แล้วก็แบบไป ใช้ได้เลยนะฮะ ไป โอ้ยด้านนี้เป็นอันนี้เป็นโซนของภาค อันนี้น่าจะเป็นโซนของภาคใต้ปะ เห็นผ้าแล้วเนี่ย
บอกได้เลยว่าคิวถัดไปเป็นคิวของ
นี่
แล้วอันนี้พูดได้แค่นี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวเตรียมความพร้อม
นี่ผ้าอันนี้คือเป็นโซนของภาคใต้นะครับก็จะมีแบบว่าผ้า บาเตะ ผ้าบาเตะผ้าอะไรเงี้ยอ๋ออันนี้ก็เป็นพัดเหมือนกัน ไม่ใช่ อ๋อเขาจะมาร้อยอันนี้คือเป็นร้อยแบบ ร้อยสร้อยข้อมือร้อยกระเป๋าถักกระเป๋าอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ย มีทางนี้เป็นแบบว่าอ๋อนี่เขาแบบวาดผ้านะ ผ้าปาเต๊ะ แล้วเขาจะมาวาด อ๋อสวยๆอุ้ยสวยอยู่นะ อันนี้มันเป็นแบบนี้เนาะ นี่เป็นผ้าเป็นผืนแบบนี้แล้วก็ไประบาย ไปวาดวาดระบายระบายแล้วก็สวยๆอืม อันนี้คือเวลาเวทีกลางนะครับเวทีกลาง อ๋อวันนี้แบบว่ามาเยอะนะ
แล้วก็เจอกันแน่กับต้าอูครับ
นี่
อาสยามค่ะ
กระตาอาสยามจ้า
Your Mood
ยูบูสคาราบาว
Body Slam เป็นไงศิลปินของเราสุดยอดเลยนะคะ
โอ้ อ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปด้านหลัง
สายวัฒนธรรมเพราะว่าเรามี
คือ ถ้าเรามาฝั่งเนี้ยมันจะมาทางเวทีกลางนะครับแล้วก็ถ้าเราเดินย้อนกลับไปนู้นจะเป็นเวที อี ดี เอ็ม สวยดีนะบรรยากาศ พามาเดินเล่น <laughs> มาเดินเล่นทุกวัน
โครงสร้างเวทีของเราพี่แก้ม
แต่วันนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้อยู่ดึก มากนะครับ ก็อาจจะอยู่แบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดินทางกลับ
รู้ไหมว่ากี่เมตร
เฮ้ย มี
ที main stage นี้กี่เมตรรู้ไหมฮะ
อันนี้คือเป็นแบบ เต่าเหรอ อ๋อเปลี่ยนขยะเปลี่ยนขยะให้เป็นแบบของเพื่อแบบดูแลรักษาของทะเล อืม เดี๋ยวเรา เดินไปทางนี้ นู่นไง ด้านนู้นก็มีกิจกรรม กิจกรรมเขาเยอะแยะมากมาย มีเวทีกลางนะฮะ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นก่อเจดีย์ทรายนะครับ ก่อเจดีย์ทราย นี่คือถ้าเราเดินไปทางด้านซ้ายมือนะครับเดินไปเรื่อยๆหลังเวที อี ดี เอ็ม นะครับตรงนั้นจะเป็นการ เอ่ออันนี้ เป็นการขายของ อ่ะฝั่งด้านนู้นก็จะมีบ้านผีสิงนะครับมีหนังกลางแปลงด้วยนะ โอ้ อี ดี เอ็ม มันมากแบบปึ๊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 บ เนี่ยเมื่อวานเหมือนเขาจะตั้งไอ้นี้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เมื่อวานเขาเหมือนเขาจะวางโดรนไว้ที่นี่ปะ อ๋อ ตรงนี้เป็นอู้ตรงนี้เป็นพื้นที่เตรียมงานพืชมงคลนะครับ สำหรับพระราชพิธีแรกนาขวัญโอ้นี่พืชมงคลนี่เวลาเขาจัดงานเราก็มา เอ่อเก็บ เม็ดพันธุ์นะครับไปเป็นแบบว่าสิริมงคลเพื่อความสิริมงคลเนาะ ของแต่ละปีเนี่ย ก็จะมีการแบบไถ แรกนาขวัญ อ่าด้านนี้โอ้โห นี่เดี๋ยววันนี้มานั่งดูหนังกลางแปลงดีกว่า มีบ้านผีสิงหนังกลางแปลงนะครับแล้วก็มีมวยทะเลนะครับแล้วก็มีมวยไทยด้วยนะฮะอยู่ฝั่งด้านนี้เดี๋ยวถ้าเราเดินออกไปด้านหน้านี้ก็จะเป็นเวที อี ดี เอ็ม นะครับแล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับวันนี้คือมาทำอะไรวันนี้วันนี้มาซื้อของกิน <laughs> ไม่ได้มาอะไรเนี่ยเวทีคืองานก็จะประมาณนี้นะทุกคน อาจจะไม่ได้แบบโอ้ กิจกรรมเยอะมากนะคือเขาเน้นมาเอ่อ เดินชิลมาแบบฉีดน้ำกันปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะแล้วก็มามาแบบมาเต้นมาร้องนะ เวทีกลางก็มีแบบนักร้องมาเยอะมากเลยนะวันนี้ ฝั่ง อี ดี เอ็ม ก็ ดีเจแบบว่าเปิดมันๆแดนๆกันทั้งวันทั้งคืน งานจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นนะครับถึงประมาณห้าทุ่มครึ่งโอ้โห อี ดี เอ็ม คนเยอะมาก <laughs> ฝั่ง อี ดี เอ็ม คนเยอะมากนี่คือเวทีมวย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเขามีแบบเป็นจุดบ่อน้ำด้วยนะ เขาจะมีแบบน้ำสาดลงมาเทลงมานะก็ไปเติมน้ำตรงบริเวณนั้นได้แล้วก็สามารถที่จะ ฉีดน้ำเล่นกันที่ อี ดี เอ็ม ได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ มหาสงกรานต์ ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่และยักษ์ยักษ์ยักษ์ ไปเดี๋ยวเราไปทางนี้นะฮะ ทางนี้จะเป็น เวที อี ดี เอ็ม เอ๊ะ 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 Are you ready? เอ้ยเดินเชื่อไปไปไป อ่าฝรั่งชอบเอ้าทำไมวันนี้วันนี้แบบ แลดูกั้นพื้นที่แล้วอะ อ๋อวันนี้เขา เหมือนวันนี้เขากั้นเนาะ กั้นเล็กๆโอ้เพลงมันมาก อันนี้ชิงช้าสวรรค์ต่อคิวขึ้นนะครับหนึ่งกระเช้านั่งได้สองท่านเท่านั้นนะครับอันนี้นั่งฟรีนะโอ้ยเวทีแบบ อี ดี เอ็ม มันมาก อ่าเดี๋ยวลองแบบเดินดูบรรยากาศกันนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็คือเอาจริงๆถ้ามาที่สนามหลวงอ่ะอาจจะไม่ได้เล่นน้ำแบบเยอะมากขนาดที่บอกว่าโอ้เล่นกันมันมากขนาดนั้นนะฮะถ้าใครต้องการเล่นน้ำแบบจัดเต็มนะไปสีลมนะ ถนนสีลมมันนะจัดเต็มจริงแต่ว่าถ้าที่นี่ก็จะปรับประมาณนี้นะฮะ อ่าประมาณนี้นะด้านนู้นเล่นน้ำกัน ไปเดี๋ยวเราไปหาของกินดีกว่า วู้บรรยากาศอลังการมาก ก็คือเดินแบบว่าซื้อของกินก่อนนะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินดูบรรยากาศนะน้ำมันเบอร์รี่โอ้ ไม่ใช่น้ำตาลนะ ของกินเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ร้านค้าตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหลังของ เอ่อเวที อี ดี เอ็ม นะครับ อันนี้ก็จะแบบว่ามีคนมาช้อปปิ้งสินค้าแล้วก็มานั่งกินข้าวอะไรกันแบบนี้นะ แล้วก็หลังจากกินข้าวมีแรงแล้วก็ไปเต้นกันต่อนะครับที่ อี ดี เอ็ม หรือว่าจะไปเวทีกลางก็ได้เวทีใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรา ตอนนี้เราออกมาด้านนอกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา หาของกินแถวนี้เนี่ย มีแบบว่าร้าน ของกินเยอะแยะ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่างานวัดนะครับ นี่ อันนี้คือ มหาธาตุมหาสงกรานต์นะครับ ของวัดมหาธาตุ อุ้ยขนมก็มี ขนมของกินร้านน้ำ เมี่ยงนี่เมี่ยงยี่สิบบาท อุ้ยขนมไทย เนี่ยเต็มเลยขนมไทยอ๋อ นี่ น่า นี่ชิ้นละ นี่มีแบบชิ้นละสิบบาท
เขียนชื่อบรรพบุรุษ
ด้านนี้ผลไม้ปอกพร้อมทาน
จะอุทิศ
ของกินเยอะแยะเลย
ไปให้
โอ้ ด้านนี้มีข้าวซอยนะครับ
นายเวรเป็นต้นนะครับ
เดี๋ยวขอเดินด้วย
ชื่อเข้าไป แล้วก็นำไป
ของกิน
บูชาพระไตร
ข้าวเหนียวมะม่วง
แม่ชี
หอมหอมข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วง
บูชา เครื่องไทยธรรม
นี่ของกินเยอะแยะเลย
จะเป็นหนึ่งชุดสองชุดสามชุดก็ได้นะครับแล้วแต่กำลังศรัทธา
โอ้ด้านนู้นก็มีนี่ประมาณนี้ทุกคน
นำไปให้พระคุณเจ้าท่านได้สวด
ลูกชิ้นยืนกิน ไข่หมึกอะไรเงี้ยนะฮะร้านน้ำ
รายชื่อของญาติโยมนี้
เดี๋ยวขอแบบ ไปหาซื้อน้ำก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าเดินมาเยอะมากเลยเนี่ย
พิธีนะอุทิศส่วนกุศลไปให้
อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ลูกชิ้น
ญาติโยมที่
ลูกชิ้นแบบเยอะแยะมากมาย เมี่ยงก็มีนะฮะ ขนมไทย โอ้ โห ตัวนี้เป็นผัดไทย มีผัดไทยแล้วก็ของกินเนี่ยยาวไปถึงตรงนี้ท่าพระจันทร์นะครับถ้าเราเดินย้อนเข้าไป อ่าเดี๋ยวซันแบบซื้อน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นก็น่าจะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินเล่นแล้วก็ <laughs> อะไรแบบทั่วไปของเราเนาะ งานมีถึงวันที่สิบห้านะครับทั้งของมหาธาตุมหาสงกรานต์แล้วก็สนามหลวงนะครับถึงวันที่สิบห้า